สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้มาอัปเดตราคาต้นไม้ที่ตลาดเสวันโคราชนะครับ วันนี้คนเยอะมากเลยนะครับ ลูกค้ามาเดินตลาดเยอะมากๆ วันนี้มีร้านต้นไม้มาหลายร้านด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมาชมร้านนี้ก่อนเลยนะครับ ว่ามีไม้อะไรมาบ้าง ส่วนมากจะเป็นไม้มงคลนะครับ เท่าที่เดินดูนะครับ แล้วก็ราคาดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ มาชมร้านแม่อ้วนนะครับ แม่สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครับชื่อร้านอะไรครับแม่ฝากช่อง
นิสานานาพันธ์
ณิศานานาพรรณนะครับ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
085-075-2049
ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหมครับ
ได้
add ไลน์ได้ค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
100
ค่าส่งเริ่มต้นที่100 บาทนะครับ เนื่องจากที่ร้านแม่อ้วน <laughs> มีแต่ต้นใหญ่ๆนี่นะครับมีแต่ไซส์แบบนี้เลยนะครับ
ถ้าเล็กๆก็
80 บาทนะครับ ครับส่วนมากจะ ค่าส่งตามจริงนะครับ ก็คือ80 บาทอยู่แล้วนะครับ80 85ที่ทางไปรษณีย์เก็บนะครับ
ตะกร้าก็ 100 บาท
ครับ ถ้าตะกร้าก็เริ่มต้นที่100 บาทไซส์เล็กนะครับไซส์ใหญ่ก็แพงกว่านั้นนะครับ เดี๋ยว
150ไม่เกิน150
ครับไม่เกิน150นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะพาทุกท่านท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวชมกันเลยว่ามีต้นอะไรบ้าง วันนี้แม่อาจจะไม่ได้นำเสนอนะครับ เพราะว่าต้นไม้เยอะมาก <laughs> ให้ผมจัดการเลยว่าผมจะขายต้นไหนนะครับ ตัวนี้จะเป็นมอนเตอร่าใช่ไหมครับ มอนเตอร่า ราคา250 บาทนะครับ ตัวนี้มอนสยามมอนเตอร่า โอ้อันนี้คือ250 บาท ใหญ่มากนะครับ ส่งได้ใช่ไหมครับตัวนี้ครับ แล้วก็คือต้นนี้ชื่อซานาโดนะครับซานาโดราคาอยู่ที่180 บาทนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ รวยทรัพย์นะครับ กุมารทองเรียกทรัพย์ด่าง ตัวนี้ด่างนะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ350 บาทนะครับ เราก็จะมีตัวนี้เป็นไม้แดดด้วยนะครับ ไม้แดดก็คือหัวใจเศรษฐีนะครับ ราคาอยู่ที่40 บาทนะครับ3ต้นร้อยนะครับ รวมกับพุทธพิชยาได้นะครับ ตัวนี้เป็นกวักนางกวักนะครับตัวเขียวธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ราคาอยู่ที่50 บาทนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับชื่อเฟิร์นเกล็ดหอย โอ้เหมือนเกล็ดหอยจริงๆนะครับ นี่นะครับ เหมือนเกล็ดหอยจริงๆ50 บาทนะครับแล้วก็มีถุงเงินถุงทองนะครับ50 บาท โอ้ต้นใหญ่มาก แล้วก็มีต้นวาสนาด้วยนะครับ
ต้นไม้500
ถุงเงินถุงทองไซส์นี้ก็50 บาทนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น EP อ๋อ EP เซวูวูนะครับ ราคา50 บาทนะครับแล้วก็จะมีเบอร์เบิลมาร์กด่างหรือเขียวมรกตด่างนะครับ ราคา50 บาทไซส์กระถาง6 นิ้วใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมี เสน่ห์จันแดง เสน่ห์จันแดง50 บาท อันนี้ราคาเท่ากันไหมครับราคาเท่ากันนะครับ50 บาทนะครับ โอ้ผมซื้อต้นนี้นะครับเพราะว่าต้นนี้ใหญ่มาก
ใครมาก่อนได้สวย
ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับต้นนี้ก็ฟอร์มสวยเหมือนกันนะครับ50 บาทเท่ากันแล้วก็มีภูฉลุนะครับ50 บาทนะครับ ไซส์กระถาง6 นิ้วนะครับ เราก็จะมีตัวนี้ค้าทองนะครับค้าทองก็50 บาท เศรษฐีใหม่ครับ50 บาทครับ แล้วก็มีว่านนางคุ้มนะครับ50 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ไซส์ตะมุตะมิ
ต้นนี้
ตัวนี้50 บาทเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีกุหลาบหินนะครับกุหลาบหินด่างนะครับ50 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นว่านมหาเสน่ห์ ตัวนี้นะครับว่านมหาเสน่ห์50 บาทนะครับตัวนั้นอันเดียวกันไหมครับเนี่ยข้างบน
อันเดียวกันแต่ต้นนี้ไม่ได้ขาย
อ๋อต้นนี้เป็นมาโชว์ อันนี้ตัวโชว์นะครับมาจากต้นนี้นะครับ มหาเสน่ห์นี่ในแอบเห็นต้นโชคเก้าชั้นนะครับ เนี่ยคือใหญ่มากครับท่านผู้ชม
สีชมพู
มีชมพูด้วยนะครับ แต่ว่า อาจจะมองไม่ชัดเจนนะครับเนื่องจากแส
แสงค่ะ
งเยอะนะครับ
เห็นไหมเห็นไหม
เริ่มเห็นแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยว add ไลน์มาดูเพิ่มเติมได้นะครับ
ด่างสวยทุกใบ
สวยมากตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไม้ยกยอดใช่ไหมครับไม้ยกยอดนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะไม่ใช่ไม้
ใหญ่มากตัวนี้ราคาที่เท่าไหร่ครับ
1,500
1,500 บาทนะครับ โอ้โหนี่นะครับ 1,500 บาทได้ไซส์
ให้ 1,500 รวมส่ง
ให้1,500 บาทรวมส่งเลยนะครับตัวนี้ ส่งตะกร้าให้เลยนะครับโอ้ราคาดีมากค่าส่งนี้ก็150แล้วนะครับ โอ้สวยมากนะครับต้นนี้น่าสนใจมากครับ แล้วเศรษฐีเงินหนาเท่าไหร่ครับ
สีเงินหนาก็300
350 บาทครับ
ใบโคม
ตัวนี้เป็นใบกลมนะครับแล้วก็มีนาคราชใช่ไหมครับ
อันนี้เขาเรียก ทองอำพัน
ทองอัมพันธ์
ค่ะ
ตัวนี้คือตัวด่างหรือตัวปกติครับ
อันนี้ ปกติก็เป็นแบบนี้
ปกติตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้280
280 บาทนะครับ มาดูไม้เล็กๆต่อนะครับแล้วก็จะมี บาลาเงินนะครับ เงินเต็มบ้านนะครับ50 บาทนะครับ อันนี้เบอร์กิน50 บาทครับ แล้วก็มีบีโกเนียนะครับดอกสีชมพูสวยๆแบบนี้เลยนะครับ50 บาท มีเปปเปอร์แตงโมนะครับ50 บาท แล้วก็มีบีโกเนียอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็ บีโกเนียตัวนี้เท่าไหร่ครับ50 บาทครับ ส่วนมากมีแต่ไม้ละราคา50 บาทนะครับ
บริเวณนั้น
ตัวนี้ก็คือเศรษฐีก้านทอง50 บาท ปอกมรกตดำนะครับ90 บาทนะครับ ตัวนี้มีจำนวนไหมครับกบมรกตดำ หรือว่าเหลือแค่2กระถาง
มีสาม
มีอีกนะครับสามารถแอดไลน์มาเลือกได้นะครับกบมรกตดำ แล้วก็มีช้อนเงินช้อนทองนะครับตัวนี้ผมว่าเอาไปทำบอนไซสวยเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าไซส์นี้เอาไปทำบอนไซได้สวยเลยนะครับไปยกรากยกโขดขึ้นนะครับ
แล้วก็เขา ฟอร์มสวย
ราคา50 บาท โอ้ราคาดีนะครับถ้าเอาไปทำบอนไซนี้คือได้ราคา300-400 บาทเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีกวางมรกตดำนะครับราคา70 บาท มีอะโลเวล่านะครับ พันธุ์สายพันธุ์นอกนะครับตัวนี้ ไม่ทราบชื่อนะครับแต่ว่าเขาเรียกในตระกูลว่านหางจระเข้หรืออะโลเวล่านะครับราคา50 บาทนะครับ แล้วก็จะมีรวยไม่เลิกนะครับตัวนี้ก็50 บาท นี่นะครับกล่องมรกตดำไซส์ใหญ่ก็มีนะครับ50 100 180 บาทนะครับ นี่นะพร้อมกระถางสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนุมานนั่งแท่นนะครับ ตัวนี้ราคาเดียวกันไหมครับ2ต้น
นั้น120อันนั้นกำลังจะมีดอก
อ๋อ ตัวนี้120 บาทนะครับเพราะว่าหัวใหญ่แล้วนะครับ
หัวใหญ่กว่ากันต้นใหญ่กว่าแล้วก็กำลังมีดอก
ตัวนี้แบบเขาเลี้ยงแดดหรือเลี้ยง ลำไรครับแดดได้
แดดได้ ค่ะ
แดดได้นะครับผมดูจากกระถางแล้วน่าจะทนทานเหมือนกันนะครับใช่ไหมครับ น่าจะทนแบบว่าไม่ตายง่ายใช่ไหมครับ
แบบทิ้งขว้างได้เลยค่ะ
โอ้วางแบบทิ้งๆได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีบัวบกโขด
อันนี้มะยมเงินมะยมทอง
ตัวนี้มะยมเงินมะยมทอง80 บาทใช่ไหมครับ บัวบกโขด120นะครับไซส์นี้ร้อยเท่าไหร่ครับ
นี้ใช่ไหม
ด้านหลังครับ
เท่ากัน
เท่ากัน180 บาทนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ลิ้นมังกรแคระนะครับ50 บาท ตัวนี้ด้านหน้าตัวด่าง70 บาทนะครับ โอ้ผมว่าเนี่ยราคาเนี้ยค่ากระถางก็คุ้มแล้วนะครับจริง ค่ากระถาง
ค่ากระถางก็30ละ
ซื้อกระถางแถมต้นไม้นะครับ
ใช่ใช่ใช่กระถางแถมต้นไม้
กี้ประวานก็50 บาทแล้วก็มี ตัวนี้จะส่งได้ไหมครับถ้าแค่สวนถาดแบบนี้
ส่งได้ไหมกลัวกระถางแตกเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าก็ น่าจะได้เพราะว่า
ต้องส่งเป็นตะกร้าถูกไหมครับตัวนี้ถ้าส่งของไม่น่าได้แตกแน่นอน
ใช่
ส่งตะกร้าแล้วเอากระดาษห่อปิดข้างบนไม่ให้ออก
จ้ะ กระดาษแล้วก็เอาไอ้นั่นอะอะไรนะ
ครับ
กัน
การกระแทก
อะไรนะเรียกอะไร
ใยสังเคราะห์
ไม่ใช่ โป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะน่ะเรียกอะไร
กันกระแทกครับถูกแล้วครับ
นั่นแหละเขาเรียกอะไรชื่อมันอะ
ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันเรียกแต่กันกระแทก แล้วก็จะมีบัวบกโขดใหญ่ด้วยนะครับ
หัวใหญ่มากเลยสวยมากค่ะ
โอ้โหแบบใหญ่มากครับ
ใช้เวลานาน
ไม่ใช่หนักเป็นกิโลด้วยนะครับหัวใหญ่ขนาดนี้350 บาทครับ แล้วก็มีนี่นะครับใครตามหาแก้วสารพัดนึกนะครับตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ใบใหญ่มาก มีลูกมีหลานกระถางหนักอยู่นะครับ180 บาทนะครับแล้วก็มีรวยไม่เลิกตัวธรรมดานะครับ80 บาทนะครับ เบอร์กินนะครับ150 บาทไซส์นี้นะครับ ไซส์เล็ก50 บาทก็มีนะครับ แล้วก็จะมี ว่านเมตตามหานิยมนะครับโอ้โห120 บาท ดูนะครับ20 ต้นได้นะครับเอาไปแยกได้เลยนะครับ คุ้มมาก หรือจะเอาไปเปลี่ยนกระถางแบบฟอร์มกอแบบนี้ก็สวยนะครับ120 บาทเท่านั้น ตัวนี้ใหญ่แย้ไหมครับ ใหญ่แย้ เท่าไหร่ครับ120 บาทนะครับ โอ้คุ้มค่ามาก โอ้นี่ ค่าส่งน่าจะแพงนะครับหนักมาก ตัวนี้เป็นดาบเงินไหมครับ ราคาเท่าไหร่ครับ120 บาทนะครับดาบเงิน โอ้ค่าส่ง ครับ หรือจะเปลี่ยนกระถางห่อตุ้มก็ได้นะครับตัวนี้ แต่ถ้าลูกค้ายอมรับค่าส่งได้ก็ได้นะครับตัวนี้เพราะว่าน้ำหนักเยอะมากเพราะว่าเขาหนักหินด้วยครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับลิ้นมังกร120 บาทนะครับแล้วก็มีเสน่ห์นางพิมพ์นะครับ ตอนกลางคืนเขาจะนอนนะครับ ตอนกลางวันเขาจะตื่น <laughs> ใบเขาจะงอจะหักแบบนี้เลยนะครับ จะดูตอนกลางคืนไม่ค่อยสวยนะครับ เป็นตระกูลค้านะครับ เสน่ห์นางพิมพ์ราคา 90 บาทดูราคาดีนะครับเนี่ย แบบ ต้นใหญ่มาก แล้วก็มีแววมยุรานะครับ ขาแววมยุรานะครับ ราคา 90 บาทนะครับ ตัวนี้ก็คือ ขุนแผนเรียกทรัพย์ ราคา 90 บาทนะครับ อันนี้หนักปานกลางนะครับ <laughs> ตัวนี้ก็หนักปานกลางราคาอยู่ที่120 บาทนะครับ เมื่อก่อนไซส์นี้300ขึ้นนะครับ แพงมาก แล้วเกล็ดมังกรก็คือด้านหลังนะครับเขาจะมี เกล็ดแบบนี้นะครับ นี่นะครับเขาจะมีลักษณะที่โดดเด่นมาก นี่ครับ จับดูจะเป็นสักๆมือนะครับ แล้วก็ใบใหญ่ใบยาวต้นสูงสวยมากตัวนี้ครับ โชคเก้าชั้นตัวเขียวนะครับ120 บาท แล้วก็จะมี สยามเซ็นเตอร์พอยต์ใช่ไหมครับ120 บาท ตัวนี้ไม่เคยเห็นนะครับ ผมก็เลยอ่านผิดอยู่ 120 บาทโอ้สวยจังเลยครับ แล้วก็จะมีบัลลังก์เงินด้วยนะครับ80 บาท เงินเต็มบ้าน80 บาทนะครับ เพชรราชา150 บาทนะครับ สวยจังเลยครับ แล้วก็สยามมอนนะครับ150 บาทนะครับไซส์นี้ถ้าไซส์ใหญ่250ใช่ไหมครับ เพิ่มอีก100 บาทนะครับ ได้ไซส์ใหญ่มากๆเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ว่านางคุ้มนะครับ150 บาท แล้วก็มีเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับ ตัวนี้ราคา120 บาทนะครับ โอ้ใหญ่มาก เราไปดูด้านในต้นนี้นะครับว่าสวยมากจางอีด่างขาวไหมครับตัวนี้ ด่างขาวราคาอยู่ที่180 บาทนะครับ มันก็จะมีด่าง ชมพู250 บาทไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านนี้คือต้นอะไรครับขาวๆด่างๆ พิลังกาสาด่างใช่ไหมครับ ตัวนี้ไซส์นี้ราคาเท่าไหร่ครับ250เขามีดอกด้วยนะครับ มีดอกมีลูกด้วย แล้วก็จะมีตัวนี้เปปเปอร์ใช่ไหมครับ
บาร์
เออชบาเมเบิล
ดอก
ชบาเมเปิล เมเบิลนะครับ90 บาท ตัวนี้ก็คือเป็น เล็บคุดนะครับลังกานะครับ ตัวนี้เขาจะเอาใบไปทำเป็นถ้วย แบบใส่อาหารนะครับ ก็คือเขามีเอกลักษณ์แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ตัวนี้นกน้อยนำโชคใช่ไหมครับ นกน้อยนำโชคราคา150 บาทนะครับ ตัวนี้มีไซส์เล็กไหมครับที่บ้าน มีแต่ไซส์นี้เลยใช่ไหมครับ โอ้มีใหญ่กว่านี้ แต่ถ้าใหญ่กว่านี้น่าจะส่งไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ก็สูงประมาณ เกือบ80 เซนได้ ก็มีไม้มาประมาณนี้นะครับแล้วก็อ๋อมีต้นนี้ด้วย
รวยเศรษฐีรวยทรัพย์
เศรษฐีรวยทรัพย์
สีทอง
สีทองนะครับ
300
350ตัวนี้คือพร้อมกระถางเลยใช่ไหมครับนี่นะครับท่านผู้ชมค่ากระถางนี้ก็100 บาท อยู่ไหมครับ100
ใช่
บาท
ประมาณ100
100 หรือ100 กว่าบาทนะครับ ถือว่าราคาไม่แพงเลยนะครับเพราะว่าฟอร์มใหญ่มากต้นใหญ่มาก วันนี้ก็จะมีไม้มาประมาณนี้นะครับแล้วก็วันอื่นก็ มีไม้ใหม่ๆมาเรื่อยๆไหมครับ
ใช่ค่ะ มีไม้ใหม่ๆมาเรื่อย
ครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถ add ไลน์หรือโทรสอบถามได้เลยนะครับมีเพจมีอะไรไหมครับแม่ ไม่มีเพจนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ที่หน้าจอนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถ ติดต่อหาทางร้านได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้มาถ่ายให้มาชมให้ท่านผู้ชมได้ดู ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ